ราศีตุลในช่วงของเดือนกันยายนนี้ดวงของท่านจะมีความโดดเด่นอย่างมาก ในเรื่องของการงานการเงินก็จะมีจุดเด่นที่ดีในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีตุลนั้นจะหยิบจับทำอะไรจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือท่าน ไม่ว่าท่านจะทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินอะไรก็จะมีความสำเร็จ ในช่วงนี้ท่านจะติดต่ออะไรทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาท่าน เนื่องด้วยในช่วงของเดือนกันยายนนี้ชาวราศีตุลนั้นจะมีดาวอังคาร เข้าสู่ในราศีของเราในช่วงของวันที่ 12 เป็นต้นไป ในช่วงนี้จะถือว่าดวงของท่านจะขยับดีขึ้นอยู่เรื่อยๆสิ่งที่ท่านเคยรอคอยก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ ชาวราศีตุลนั้นในช่วงของวันที่ 12 ที่ดาวอังคารเข้าสู่ในราศีของเรานี้นั้นท่านจะหยิบจับทำอะไรจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาได้ง่ายการงานก็จะหาคล่องทำอะไรก็จะเป็นที่พึงพอใจของคนทั่วไปงานที่ท่านทำนั้นไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ งานอะไรก็แล้วแต่ชาวราศีตุลก็จะทำได้ในช่วงนี้ถือว่าการงานนั้นท่านจะไม่มีการสะดุด ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ชาวราศีตุลก็จะได้มีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำบางคนมีเงินมีทองเหลือเก็บเหลือฝากอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีตุลนั้น ในเรื่องของการงานนั้นมีความโดดเด่นอย่างมากคนที่ว่างงานตกงานก็จะมีงานทำในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีตุลนั้นดวงจะขยับดีขึ้นอยู่เรื่อยๆการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ชาวราศีตุลจะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านเรียกว่าไม่ขาดกระเป๋าหรือว่าไม่ขาดสายก็ว่าได้ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ในช่วงนี้ก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านท่านจะเอ่ยปากทำอะไรในช่วงนี้ ชาวราศีตุลจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองจะหาง่ายการงานก็จะหาคล่อง ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นเปิดรับแต่สิ่งดีๆ ผิดกับในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนนั้นชาวราศีตุลนั้นจะติดขัดอยู่เสมอทำอะไรก็ไม่มีความสำเร็จการงานก็มีการสะดุดในช่วงก่อนนั้นท่านจะทำอะไรก็มีคนคอยรังเกียจหรือว่ามีคนคอยเอารัดเอาเปรียบคอยขัดขวางท่านอยู่เรื่อยๆถือว่าดวงของท่าน จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงก่อนนั้นชาวราศีตุลแม้กระทั่งในเรื่องของการเงินการทอง ท่านทำอะไรก็มีการสะดุดมีการติดขัดหยิบจับอะไรก็ไม่ค่อยได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการเงินทองก็โดนคนเอารัดเอาเปรียบบางทีเขามาเขาหยิบเขายืมก็ไม่ให้คืนเรา เพราะฉะนั้นในเรื่องของดวงชะตาในช่วงของเดือนที่แล้วชาวราศีตุลนั้น จะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ ในเรื่องของการเงินการงานต่อไปนี้ถือว่าชาวราศีตุลนั้นจะมีโอกาสที่ดีๆเข้ามาต้านเนื่องด้วยในช่วงต่อไปนี้จะมี ดวงดาว คือดาวอังคารเข้าสู่ในราศีตุลซึ่งเป็นราศีของเรา จึงทำให้ชาวราศีตุลนั้นมีความ กระฉับกระเฉงพูดกันง่ายๆมีความโดดเด่นทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือรวมถึงในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้การเงินก็ดีท่านจะทำสัญญาการซื้อการขายอะไรก็จะได้ ในช่วงนี้เรียกว่าไม่ติดไม่ขัดอะไรโชคลาภก็เปิดให้ท่านนั้นมีโชคมีลาภได้ในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการทองถ้าหากว่าท่านจะไม่พอใช้หรือว่าจะเซ็นสัญญากู้หรือว่าจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นแต่ในเรื่องของโชคลาภนั้นก็พอมีอยู่บ้างในช่วงนี้ชาวราศีตุลนั้นจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็จะได้ในช่วงนี้ถือว่าเปิดโอกาสแล้วท่านใดที่อยากจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็จะมีโชคมีลาภในช่วงของเดือน กันยายนนี้ถือว่าโอกาสทองนั้นมาถึงท่านแล้ว ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 13 นี้นั้นท่านต้องระมัดระวังไว้บ้าง เพราะว่ามีดาวพระเกตุนั้นเข้าสู่ราศีพฤษภอันนี้จะทำให้ชาวราศีตุลนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภอาจจะมีการปรับเปลี่ยนลงไปในเรื่องของการงานท่านอาจจะไม่ได้ทำที่เดิมหรืออาจจะมีการโยกย้ายอาจจะทำงานใหม่ๆเข้ามาอีกในช่วงนี้ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงได้ท่านใดที่มีเงินมีทองในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวัง จะมีคนมาขอหยิบขอยืมจะทำให้ท่านนั้น เสียเงินเสียทองได้บางสิ่งบางอย่างเขาเอาไปแล้วก็จะไม่คืนเรา ในเรื่องของการเงินการทองให้ท่านระวังไว้แต่ในเรื่องของการงานดี ในช่วงนี้ชาวราศีตุลนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะเกิดขึ้นอย่างฉับพลันกระทันหันก็ว่าได้การงานการเงินนั้น ในเรื่องของการงานอาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านเรียกว่าท่านตั้งเนื้อตั้งตัวแทบไม่ทันในเรื่องของการงานจะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลนั้นนับว่าในช่วงนี้ ดวงของท่านจะดีขึ้นเรื่อยๆท่านหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดายในช่วงนี้ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของ วันที่ 16 นี้นั้นจะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ราศีสิงห์ ชาวราศีตุลก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามาอีกเช่นเดียวกันหยิบจับทำอะไรชาวราศีตุลก็จะมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์จับเงินการลงทุนในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีตุลนั้น ท่านจะลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จการค้าขายก็จะขายดิบขายดีการเปิดร้านค้าหรือว่าเปิดกิจการก็จะมีคนคอยช่วยเหลือท่านอีกมากมายมีทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ให้กำลังใจแต่ถ้าหากว่าท่านทำงาน เกี่ยวกับรับราชการก็จะมีบริวารมีลูกน้องในช่วงนี้คอยช่วยเหลือท่านอยู่ในเรียกว่าในเรื่องของการงานนั้น ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลก็จะไม่เดือดร้อนท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ในช่วงนี้ยิ่งมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองท่านจะมั่งมีตั้งเนื้อตั้งตัวได้ก็เพราะว่าในช่วงที่มีดวงดาวต่างๆนั้นได้มีการโคจรโยกย้ายจึงทำให้ชาวราศีตุลนั้นมีความสดใส ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 28 อันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านจะกลับมาดีอีกครั้งชาวราศีตุลเนื่องด้วยในช่วงของวันที่ 28 ของเดือนกันยายนนี้นั้นจะมีดาว พระพุธนั้นเข้าสู่ราศีตุลจึงทำให้ชาวราศีตุลนั้นมีความสดใสอีกครั้งหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จมีคนคอยให้กำลังใจช่วยเหลือท่านเรียกว่าชาวราศีตุลนั้น ในเรื่องของการงานการเงินท่านจะไม่เดือดร้อนในช่วงนี้ถือว่าท่านอยากได้อะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลในระหว่างของเดือนกันยายนตอนปลายปลายเดือนท่านจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็ว่าได้เงินหมื่นเงินแสนอาจจะมารอที่หน้าบ้านของเราก็เป็นไปได้ให้ท่านรีบขยันรีบทำงาน ในช่วงนี้ท่านจะได้คว้าเงินก้อน ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลถือว่าดวงของท่านนั้นมาแรงการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคท่านก็จะมีโอกาสในช่วงของกลางเดือนหรือว่าในช่วงของปลายเดือนกันยายนนี้ท่านอาจจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อน บางคนได้โชคได้ลาภมาจากความฝันหรือมาจากตัวเลขก็มี เลขที่ท่านได้ไม่ต้องไปหาไกลเลขใกล้ๆตัวก็ใช้ได้ในช่วงนี้ถือว่าเป็นเลขที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิด อยู่ในราศี ตุลในช่วงของเดือนกันยายนนี้ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภจะมีเกิดขึ้นในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นเปิดรับแต่สิ่งดีๆ ท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็ว่าได้ในช่วงนี้แต่ในเรื่องของสุขภาพ ก็ให้ท่านระวังไว้บ้างอาจจะมีการเจ็บป่วยกับตัวท่านหรืออาจจะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัว คนที่อยู่ใกล้ชิดติดกันอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังการเจ็บป่วยการใช้เงินใช้ทองก็ให้ท่านระมัดระวัง ท่านจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับในช่วงของปลายเดือนให้ท่านประหยัดอดออม ทำอะไรก็ให้ท่านใคร่ครวญกลึกกรองดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจลงไป การซื้อการขายในช่วงนี้ก็ถือว่าดีจะมีเงินหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆชาวราศีตุลนั้นจะมีความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนการค้าขาย ในช่วงนี้ท่านจะขายอะไรทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ ไม่ว่าจะขายของทางหน้าร้าน หรือจะขายทางออนไลน์ก็แล้วแต่ท่านจะมีรายได้ที่งดงาม ในช่วงนี้ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาท่าน ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นเปิดรับแต่สิ่งดีๆท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลในช่วงของเดือนกันยานี้สรุปโดยภาพรวมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่าน สิ่งที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไปเพราะฉะนั้นดวงของท่านนั้นกลับมาดีแล้วก็ขอให้ท่านรีบไฟฟ้าไว้อยากได้อะไรในช่วงนี้ให้ท่านรีบไฟฟ้าไว้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ดวงของท่านในวันนี้ก็ขอให้ท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี